อ่ะ
อ่ะ
เพิ่งผ่านมา
ครับ
ครบรอบ5 ปีเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็แฟนคลับก็เยอะมากๆครับแล้วก็เยอะมากขึ้นแล้วเราก็ดีใจมากที่อยู่กันมานานถึง5ปีเพราะว่าเอาจริงๆ5ปีก็เป็นเวลาที่แบบ โหเกิดมาขวบหนึ่ง2ขวบ3ขวบ5ขวบก็เหมือนแบบอนุบาล2จะขึ้นอนุบาล3อะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็ค่อยๆโตไปด้วยกันโตไปด้วยกันแล้วเรารู้สึกว่าเขาเนี่ยก็เริ่มโตขึ้นแล้วก็เหมือนแบบว่า หาเพื่อนเก่งขึ้นอะไรเก่งขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเราก็สบายใจที่มีแฟนคลับที่เป็นแบบนี้ครับ
ใช่ครับก็ดีใจมากๆขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบว่าคอยสนับสนุนเรามาแบบว่าตลอดเลยตั้งแต่แบบว่า5ปีตั้งแต่เราเล่นแบบว่าซีรีส์คู่กันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราสองคนโชคดีที่มีแบบว่าด้อมที่แบบ
อืม
baby อะไรเงี้ยคอยสนับสนุนแล้วก็รักเราแล้วเดี๋ยวนี้กันเห็นได้ชัดว่ามากเมื่อก่อนจะมีแต่เด็กๆใช่ไหมครับที่แบบตามเราอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็มีแบบว่ามีหลายๆวัยมากขึ้นอะไรเงี้ยวันนี้เด็กแบบน้องๆที่แบบปีเจอเมื่อกี้ยังบอกแบบว่าอุ้ยยังเด็กอยู่เลยอะไรเงี้ยเออเด็กมาก
อืม ครับ ตัวเท่านี้
เด็กเท่านั้นเลยเหรอคะ
พ่อผมเป็นพ่อผมไม่ให้ออกจากบ้าน
เออ
จริงๆอืม
เด็กมากแล้วเขาก็มาหาเราสองคนเนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อืมอย่างปีนี้มีเขามีอะไรพิเศษเซอร์ไพรส์เราสองคนในวาระครบรอบ5 ปีบ้าง
ก็ ด้วยการที่เรามาเจอกันเรายังคงเจอกันไม่ได้ครับเขาก็ส่งคลิปมาแล้วก็บอกในทวิตเตอร์ว่าเฮ้ยแต่ละคนรู้สึกยังไงเราก็เข้าไปนั่งอ่านครับพอเรานั่งอ่านเอ้ยเราก็แบบได้กำลังใจที่ดีมาแล้วก็แรงสนับสนุนที่ดีเราก็เลยแบบ เราควรทำอะไรให้เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เราก็เลยอัดคลิปไปแล้วก็แบบขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่กับเรามาแบบครบรอบ5ปีแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักทุกๆอย่างถ้ามันดีขึ้นเดี๋ยวเราจะตอบแทนอะไรให้ได้มากกว่านี้ครับ
อย่างหลายๆคู่เขาก็ปรับเปลี่ยนเป็นจัด fan meet แบบออนไลน์อย่างคู่เรามี plan บ้างไหมคะ
ก็เดี๋ยวคุยกับกันก่อนแล้วกันครับว่าเอ้ยจะเป็นยังไงดีแต่ว่าเราก็คิดว่าจะทำในลักษณะที่แบบให้ทุกคนได้แบบเข้าถึงเรา
อืม
อืม
แต่ผู้อื่นเขาแบบจัดแบบ new normal อย่างเงี้ยเรามีแบบแผนๆในหัวอยากทำแบบ new normal บ้างไหมฮะ
New Normal เหรอครับ New Normal มันเยอะแล้วอ่ะผมรู้สึกว่ารอเจอเลยดีกว่าเรา
แบบ เออ อืม
แบบ New Normal แบบเสียตังค์อ่ะไม่เอาไม่อยากเก็บตังค์อ่ะอยากแบบทำด้วยแบบใจแล้วก็อยากให้เขาได้รับอะไรเต็มๆไป อืม
ช่วงนี้ก็เหมือนแบบว่าหลายคู่มันก็เกิดขึ้นมากมายอะไรเงี้ยเหมือนกระแสคู่เรามัน
ครับ ครับ
drop ลงบ้างไหมหรือยังไง
อืม ที่จริง ไม่ค่อยรู้สึกแบบว่าเรื่องแบบว่ากระแสแบบ drop ลงอะไรเงี้ยเพราะกันกับต้องเอาความจริงว่ากันกับปะปีก็ตั้งแต่แรกเราก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โห
ไม่ได้ว้าวมาตั้งแต่แรก
ว้าวมาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยแต่เราใช่แต่เราก็รู้สึกว่าเออก็ยังไม่มีใครที่แบบว่าไม่ก็มีแต่คนแบบคอยสนับสนุนเราอย่างเต็มที่อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอย่างเงี้ยกันว่าโอเคแล้วอะไรเงี้ยในตอนนี้ก็รู้สึกว่าเราอยู่อย่างเงี้ยเราก็โอเคครับก็อยากไม่เคยคิดว่าแบบว่าเออแบบ
ค่อยๆเดินมา อืม อืม ใช่ ไม่ได้อยากเปรี้ยงป้างครับ <laughs> อยากแบบเดินไปเรื่อยๆ
เออ
เออ
อย่ามาขัดขากูก็พอ
<laughs> แล้วถ้ามีคนขัดนะ
ขอ กูก็กล้ากระโดดข้ามไป
กระโดด
อะไรอย่างงี้
อย่างเราสองคนเข้าใจไหมเวลาแบบมีคู่จิ้นแบบคู่ใหม่ๆเกิดขึ้นมาใน
ครับ อืม
โอ้ยสัจธรรมของโลก
วงการตลอด
เอางี้ตลอด5ปีกันว่ามีทุกปีมีทุกปีดีกว่า
ครับ อืม ทุกเดือนเลยเดี๋ยวนี้
เออ
มากันเยอะแยะไปหมด
ใช่ครับ
เราแอบหวั่นใจบ้างไหมคะว่าแบบรุ่นน้องอาจจะแบบกระแสดังกว่าวิ่งกว่า
อืม ไม่หวั่นเลยครับสนับสนุนด้วยฮะเขาจะดังกว่าจะดีกว่าโห happy ดีมากเลยแต่เราก็ต้องรักษามาตรฐานตัวเองที่อย่าทำให้ตัวเองแบบ แย่ลงหรือว่าคิดว่าตัวเองดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเหมือนกัน
อืม ใช่กันว่าแต่ละคู่กันว่าที่แบบว่าเข้ามาในแบบว่าในวงการนี้อะไรเงี้ยมันก็ต้องมีเขาก็คงมีเสน่ห์แบบแตกต่างกันไปอย่างเช่นคู่เราแฟนๆก็สามารถเลือกที่จะเสพเลือกที่จะชอบกันได้อะไรเงี้ยกันว่าก็ต้องแล้วแต่เขาอะไรเงี้ย
อืม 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 เราก็ไม่ได้บังคับแบบเฮ้ยชอบกูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ชอบกูนะ
<laughs>
เราก็ไม่กล้าทำไม่กล้าทำ
อย่าทิ้งไปนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีการน้อยอกน้อยใจเนาะหรือยังไง
เออ ไม่น้อยอกน้อยใจครับเราอายุเยอะแล้วครับเราต้องเข้าใจโลก
แต่มีแซวบ้างถ้าบางคนที่เราจำหน้าได้อะ
เออเออเออ
ว่าแบบเอ้ยไปนั่นมานะอย่างเงี้ยเออมีเล่นๆ
อ่า แล้วก็แอบแซวแอบแซวแอบแซว
เออแอบแซวอะไรเงี้ย
อืมแล้วเรามีแซวแบบคู่จิ้นเพื่อนๆเราบ้างป่ะเพื่อนๆน้องๆเราแบบเฮ้ยตอนนี้แบบเปรี้ยงป้างนะอย่างเงี้ย
มี เตนิวอะไรอย่างเงี้ยคริสสิงโตไบร์ทวินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็มา
เออ
เอิร์ธกับ
มิก
มิกเออ
เอิร์ธมิกอ่ะเดี๋ยวนี้มานะ แล้วก็แบบเฮ้ยบอกเออให้ดีใจด้วยที่แบบมาถึงตรงนี้แล้วก็แบบดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
เออ อืม
คือเอิร์ธเนี่ยก็เล่นมานานมากแล้วครับผมแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีแฟนคลับที่หนาแน่นอะไรขนาดนั้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยห้างแตกนะจ๊ะ
อืม เออ
เออเราก็แบบเฮ้ยเอิร์ธยินดีด้วยว่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออเราผ่าน moment นั้นมาแล้วมี
ก็มีบ้างก็มีบ้างก็มีบ้างครับ
เออ <laughs> แล้วถ้าวันหนึ่งถ้าสมมติว่าตัวอ๊อฟตัวกันเองจะต้องมีผลงานเดี่ยวๆคู่เอ้ยเดี่ยวๆแยกออกไปอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันจะทำให้แบบมีปัญหากันไหมนู่นนี่นั่น
โชคดีนะที่แฟนคลับเราเข้าใจเนาะ
อืมกันว่า
อืม
ไม่มีครับเพราะว่าปกติเนี่ยเราก็ไม่ได้ปี2ปีที่ผ่านมา3ปีที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้เล่นคู่กันเลยนอกจากจะมีแบบโปรเจกต์
อืมใช่
fan meet บ้างหรือว่าคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยที่จะกลับมาคู่กันแฟนๆก็เหมือนเดิมครับคอย
อืม
support อย่างเต็มที่กันเล่นเรื่องอื่นก็ support ปะปีเล่นเรื่องอื่นก็ support อะไรเงี้ยครับก็น่าจะปกติเพราะว่ากันว่ามันไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนไป
ใช่ ใช่ผมก็ถ้าสมมติว่ามีปัญหาผมก็จะด่าเลยว่า
<laughs>
มีปัญหาทำไมมันเป็นงานอย่าไปแบบไปคิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม ดีใจไหมที่แบบว่าเราไปมีผลงานแยกกันแล้วแต่แฟนคลับก็ยังเหนียวแน่นและเข้าใจเรา
ดีใจครับ
โชคดีครับแล้วก็ดีใจด้วยที่แบบเออคุยแล้วเข้าใจแล้วก็เหมือนแบบเออเราเข้าใจแบบนี้เขาเข้าใจแบบนี้แล้วเราเข้าใจตรงกันอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุด
อืม อืม อืมอย่างตอนนี้อีเวนต์ก็กลับมาแล้วเนาะเดี๋ยวออกอีเวนต์ที่นะ
อืม อืม happy
เรื่อยๆ
เออ
เลย
เรื่อยๆเรื่อย
happy เล
<laughs> เออ
ย
ช่วงนี้จะออกถี่ขนาดไหนคะ
ๆก็
ถี่ที่สุดที่เป็นไปได้ครับ
ที่ว่างครับก็ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายซีรีส์ด้วยแต่วันว่างก็ถ้ามีงานก็มาได้นะครับ
ครับ อืม
เอออีเวนต์ติดต่อเข้ามาเยอะไหมเราสองคน
อืม
ต้องถามดู
เยอะไหมพี่ยุ้ย
เฮ้ยเอ
เรื่อย
เรื่อยๆเรื่อยๆครับตอบแบบถ่อมตัว
อ
ๆเรื่อยๆก็คือยังรับได้อยู่
เออ
เออ
ยังไม่แน่นนะครับ
เอองานพรีเซนเตอร์ล่ะ
ก
ก็พอมีครับพอมี
็
เออ
เข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันครับตอนนี้ก็ 3-4ตัวละแล้วก็ขอให้มาอีกละกันครับ
ก็เราพร้อมที่จะรับ เออ
กลับมาลุยเต็มที่หลังจากมันพักโควิดไปเนาะ
อืม
ครับ
ใช่ครับ คืออยากลุยเต็มที่ตลอดเวลาแหละครับจริงๆแล้วแต่ว่าสถานการณ์มันเป็นไปไม่ได้แล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยครับเราก็อยากให้ทุกอย่างแบบทุกคนอะไรอย่างเงี้ยรักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้เพราะว่าถ้าเราหายแล้วดีเนี่ยเราดีขึ้นไปพร้อมกันแต่ถ้าคุณพลาดครั้งเดียวคุณไม่ได้พลาดแค่คนเดียวคนรอบข้างคุณ6คนคูณ6 3 6 3 6คูณ6อีกมันไปเรื่อยๆอะครับอืม
อืมเรียกว่าปีนี้ก็จะได้เห็นออฟกับกันตลอดทั้งปีทั้งอีเวนต์ซีรีส์แล้วก็งานต่าง
ครับผม
ครับ
ๆโอเคครับขอบคุณคร
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ับ
อ่ะน้องฝากถือหน่อย
ขอบคุณครับ
ได้ได้จ้ะ